ครับ สวัสดีครับ พบกับเราครับ ช่องแม่น้อยหน่า เพชรจ้าแฟมิลี่นะครับผม ครับ นี่ครับ พี่ปีครับ แวะมาเล่นด้วยครับผม ดูครับ <laughs> หันหน้าไปหาน้องเร็วปีเร็ว หันหน้าไปหาน้องเร็ว ก่อน บ่ย้านนะครับ ไม่กลัว ไม่เคยกลัวใครนะครับ องครักษ์เยอะเฉยๆ นะครับผม องครักษ์เยอะดูเนาะ องครักษ์หลาย ย้านบ่ คือไปหยังนั่น ไปอักกินอ้อยบ่ หืม แหม ไปอักกินอ้อยนำแม่เฉยเลย มาเลย มาหาพี่ปีลูก มาหาพี่ปีเลย แล่นปึ๊บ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  โอ้ย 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 มาแฮงหลาย พี่ปีก็หนีคือกันครับ ตกใจคือกันเบิดเลยครับ บ่ว่าแต่ตัวใดครับ <laughs> กันฮ้องญาติหญ้า เห็นบ่ หนีโป่งดงเลย โอ้ มึงหอบไว้ครับ หญ้าอร่อยนะครับ นี่ หญ้าพอดีไปเกี่ยวมาครับ นี่ เออ นั่นน่ะ เออ เอ้ย เอานั่น เห็นบ่น่ะ เอา เฮ้ย เอา สู้บ่นั่น เอา เอานะครับ เอา เอา ทดลองเบิ่ง เอา ลองเบิ่งนั่น ฮู้บ่หมานั่น เอ้า อู้ ใจอยู่ โอ้ย สู้อยู่เว้ย เฮ้ย หูกางใส่แล้ว เอา เอา ปึ๊บ นี่ เอา เอา มีแต่แม่แล้วบ่ท่านี่ <laughs> แม่สิไล่พุ่น เห็นบ่ เห็นบ่ลูก เห็นบ่พุ่น เห็นบ่ โอ้ย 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 พุ่น พุ่น มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย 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 ขึ้นขอนไปหยังไงลูก ย่านสมุนบ่ ย่านสมุนบ่ <laughs> ย่านองครักษ์ องครักษ์เยอะนะครับ องครักษ์แม่สมเยอะ <laughs> ตาบ่หันมาทางพี้ครับ หันไปแต่สมุนพุ่น เอาขึ้นจกบัดท่านี่ เอาเลยบัดท่านี่ ไปเลยลูก เออ จกเมือง จกเมือง เออ เออ จกเข้าเมือง จกเข้าเมือง เอา จกเข้าเมือง เอา โอ้ย คือกันครับ อรไทย มาหาอรไทยก็บ่ได้มาสองมื้อสามมื้อนี่ก็เอาแล้ว ย้านอีกแล้ว เออ ส่วนสิทำความเข้าใจกันได้ สงสัยสินอนแต่เว็นอยู่ดอกมื้อนี้ เพราะว่าบ่ค่อยได้นอนเด้ วันนี้ช่างทำงาน เอา แล่นมาแฮง แล่นมาแฮง เฮ้ย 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 รถด่วนนะครับ เออ บายมึงนะ บายน้องแน่นั่น ฮู้จักน้องบ่ <laughs> น้องนี่บ่ว่าเด้ น้องนี่ น้องบ่เคยว่า แข็งแรง คราวเดียวแล่นปึ๊ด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 เลยแล้ว เอา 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 สิออกมาตินั่นฮะ เอ้ย พุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่น อีหยังพุ่น เอา กันไว้เลย เขากันไว้แล้ว ไปหาแม่ได้บ่นั่น โอ้โห เห็นบ่พุ่น เห็นบ่ เขานอนเฝ้าอยู่พุ่นลูก จ้า เห็นสมุนเพิ่นนอนเฝ้าบ่พุ่น โอ้ย จั่งใดมาคันใส่ตะปูคือใดน้อนี่น้อ เออ ถืกตะปูพอดี โอ้ โอ้ เจ้า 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 แล่นกะระแวง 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 ครับ สมุนครับ จกเบิ่งว่า กอดมึงว่า กอดน้องเป็นบ่ปีใหม่ หึ กอดน้องเป็นบ่ ฮู้กอดบ่ เห็นบ่น่ะ น้องนี่แล่นใส่อย่างเดียวได้ ฮู้กอดน้องบ่น่ะ หึ เออ บนสูงกอดมึงน่ะ กอดมึงน่ะ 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 กอดเป็นบ่น่ะ เฮ้ย ซะน้องนี่บ่ย้านเด้น้องนี่
เอาบ่ บ่
เห็นบ่พุ่น เออ น้องนี่บ่ฮู้ย้านได้ น้องบ่ว่าแต่ตัวใดเข้ามาครับ พุ่น <laughs> ย่างลอดตัวที่ตัวแดนเขาเลยย้านมาแฮงหลาย เออ เอา เออ สัมผัสมึง เออ เออ อิหยังลูก หึ เออ พุ่นน่ะ
พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ <laughs> พ่อพันธุ์ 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 2 เดือนเนาะ <laughs> พ่อพันธุ์ 2 เดือนครับ <laughs> อาบน้ำสองเที่ยวสามเที่ยวเด้อมื้อนี้ อาบอย่างคักเลย เออ เปิดประตูไว้เลย ยัง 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 เดี๋ยวดูครับ โอ้ย มันจก จก <laughs> เออ คุ้ม คุ้มบาย คุ้มบาย โอ้ย <laughs> คาตะความกิน <laughs> โอ้ ผู้พี่คาตะความกินเลย เห็นบ่นั่น กอดน้องนะมึง กอดมึง กอดมึง ลองกอดมึง กล้ากอดบ่เยอะ ฮะ เออ ถ้าน้องนี่บ่ว่าเด้ น้องนี่ น้องนี่บ่ว่าเด้ น้องจกไปทั่วทีปเด้ ถ้ามึงเด้อ ถ้ามึงเด้อ พุ่นจกไปทั่วทีปเด้น้องอะนะ เห็นบ่พุ่น <laughs> เออ เอา เอา มึงเฮ็ดหยัง <laughs> เออ อีหยังล่ะลูก หึ อีหยัง ฮะ
ว่าแต่นม
อีหยังติ หาอีหยัง หาอีหยัง ฮะ เอ้ย หลงแล้ว หลงแล้ว ดูดปากต๊อบปะนึง <laughs> ดูดปากต๊อบเลย อีหยังล่ะลูก
มาหากินยาก
โอ้ เพิ่นดูด เพิ่นว่าแม่นนมครับ นั่นคือกันครับ พี่ปีมากอะ กับพี่อรไทยมาแบบเดียวกันเลยครับ นี่ดูดป๊อดป๊อดป๊อดเลย ดูดใบหู จกหานมเขาตี เอ้า บ่ถึงขึ้นตอ <laughs> ไม่ถึงขึ้นตอ ไม่ถึงขึ้นตอ พุ้น เบิ่งว่าพุ้น <laughs> เอา เอา บ่ถึงขึ้นตอเลย บ่ถึง โอ้ย <laughs> วายตก เด้อ เห็นบ่เนี่ย เอา เข้ามาแล้วลูก เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เห็นบ่นี่ กล้าบ่ กล้าบ่เอ้ย มาพี้ มาพี้นี่ เห็นบ่นี่ มาเลย เอาเลย เอาครับ ดูนะครับ กล้าไหม หูชันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ โอ้ ยัง ยัง โอ้ เหมือน <laughs> เข้าไปถืกส้นเด้อนั่นเด้อ ถืกส้นแม่น้อยหน่าเด้อนั่นนะ <laughs> ผมก็ไม่กลัว ใช่ไหม บ่ย้านว่ากูจะเย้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  แล่นดีเลย เอา เอา ปึ๊บ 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 เฮ้ย เฮ้ย นี่ เอาว่ะ มา มา ไม่กลัวเลยนะครับ ไม่ยอมกลัวนะครับ <laughs> โอ้ย สมุนแม่สมแล่นหวนไปหวนมาครับ <laughs> สมุนเยอะ เป็นจั่งใดล่ะ ตกใจบ่ลูก หึ บ่ย้าน ใจสู้อยู่แล้ว ใจสู้อยู่แล้ว <laughs> คนมันใจครับ <laughs> มึง เออ บ่ย้านพุ้น เห็นบ่พุ้น แนม แนมอยู่ครับ แต่ว่าบ่ย้านครับ บ่ย้าน บ่ย้าน ไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวเลย เดี๋ยวนี้จ้องนู่นแหละครับ จ้องสมุนนู่นทีนี้ <laughs> จ้องใส่สมุนพุ้นเด้อ บัดนี้เด้อ <laughs> ยังข้องใจสมุน <laughs> เออ ครับ ไม่เคยกลัวใครนะครับผม ใครเข้ามาก็ไม่กลัวนะครับ ครับ ขึ้นครับ บัดทีนี้เฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ โอ้ย ย้าน เฮึบ โอ้ย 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 ตก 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 นี่ครับ <laughs> ปกติบ่ทันพอดื้อได้ 2 เดือนนี่ อันนี้แข็งแรงเกิน แข็งเกิน แข็งเกินเลยนี่ แค่ 2 เดือนนี่แข็งแรงเกิน ไม่แข็ง ทำไมแข็งแรงเกิน เอาพุ้น เอา โอ้ย เห็นบ่พุ้น เห็นบ่ เห็นสมุนเพิ่นมาบ่พุ้นลูก หึ 2 เดือนกับ วันนี้วันที่ 20 2 เดือนกับ 3 วัน <laughs> จับมึง จับมึง <laughs> จับมึงลูก จับมึง เอา ขึ้นเลย มันสมุนย่างแซวสะ ไม่เคยกลัวนะครับ สมุนก็ไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวเลย เออ เดี๋ยวแม่มาเพิงย่างใกล้เลยบัดนี้ แม่ถอยหลังมาเอาแล้ว <laughs> ไม่ <laughs> นี่ เออ จับน้องนี่ไปหยัง ไปจับหยังแม่น้อยหน่า ฮะ จับน้องเมือง เออ เห็นบ่น่ะน้อง บ่ต้องห่วงเด้น้องอะ <laughs> อิหยังล่ะลูก หึ แม่นพี่อรไทยบ่สิว่าติเนาะ แต่ละมื้อเด้ สงสัย สงสัยอยู่นะครับ พี่อรไทยมาเสียงเอ๊ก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  เออ เออ เฮึบ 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 ขึ้น นั่น เห็นบ่ เออ หาหยังล่ะ หาหม่องกินตินะ หาหม่องกินเนี่ยนะ <laughs> เอา ขึ้นเมืองสิขึ้นไปจะใดนั่น เอา <laughs> โอ้ยเนาะ คนน้อยเอ้ย เล่นได้เบิดมื้อครับ เล่นได้ทั้งวันนะครับ ปีนขอนขึ้นไปยืนพุ้น เทียมปี ปีใหม่พุ้น เอา พุ้น <laughs> โอ้ย เยอะๆๆ จิตตก <laughs> เออ อึบ อึบ เฮ็ดหยัง เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดลูก เอ้า ว้าย โอ้ บ่ย้านเลย พุ้น ลงไปหาลูกน้องเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม พ่อลือขอขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ช่องแม่น้อยหน่า น้องเพชรจ้าแฟมิลี่ครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจดีๆนะครับ สำหรับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของพ่อๆแม่ๆนะครับผม พ่อลือขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ